ຊື່ทิพเนศแก้วมณีวงศ์นะครับ ประธานสโมสร GBFC นะครับ จากประเทศลาว เจ้าต้องจับบานแล้วเบิ่งคนเฮาแล้วส่ง หรือว่าเจ้าสิตัดสินใจยิงให้ได้ ตอนนี้ผมทำ U8 นะครับ ที่เข้ามาการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2022 นะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นท้าทายแล้วก็คึกคักมากเลยครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยไปร่วมที่ลาลิก้าทัวร์นาเมนต์อยู่ที่มาเลเซียมาครับ ทางเราก็ได้แชมป์ที่โน่นมา แล้วก็จะสานต่อให้นักกีฬาเขาได้ประสบการณ์ ได้สัมผัสถึงเทคนิคอะไรต่างๆ เมื่อบรรยากาศอยู่ในนอกประเทศว่ามันเป็นยังไงให้เด็กๆเขาคุ้นเคยได้ประสบการณ์ แล้วก็จะกลับไปพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เด็กๆก็มีการตื่นเต้นครับ ก็นั่งเครื่องมาโน่นนี่นั่นเขาก็ดีใจนะครับ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ตื่นเต้นท้าทาย แล้วก็เด็กๆชอบ เด็กๆนี่ผมก็จะเน้นพัฒนาเขาไปเรื่อยๆครับ ก็เน้นเขาพัฒนาขึ้นไปตลอด แล้วก็ให้เขาชอบกีฬาของฟุตบอล จะเน้นตัวนี้ก่อน แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแบบถึงที่สุดเลยครับ
ม่วนเนาะ ม่วนຫຼາຍ ມ່ວນຫຼາຍ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍມັນຫຼາຍຄົນ
ครับ
ເນາະ ມັນຢູ່ມາເລມັນມີເດັກນ້ອຍໜ້ອຍ
ครับ
ເນາະ ສະນັ້ນມັນມີເດັກນ້ອຍຫຼາຍໆຄົນກໍຫຼິ້ນມ່ວນຊື່ນ
ครับ
ໃນເກມແຕ່ລະເກມມ່ວນຊື່ນຫຼາຍເນາະ.
เด็กๆ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม มาเล่นที่นี่ สนุกไหม สนุกไหมเนี่ย
สนุก หนึ่ง สอง สาม ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Sport108 นะครับ